สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 30 ตุลาคมปี 66 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยนะครับในขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาก็ต่อให้ด้วยที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลานะครับ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะ แถวๆบ้านนะครับ ให้อาหารปลานะครับเนาะ ปลาเยอะมากนะครับเนาะ เยอะจริงๆ หัวอาหารโยนลงไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ โยนไปหายต่อมหายต่อมเลย ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อชีวิตเขานะครับเนาะ ให้เขาอิ่มท้องอิ่ม ต่อชีวิตเขา การทำบุญก็มีหลายรูปแบบนะครับเนาะ วันก็วันออกพรรษา วันนี้ก็ที่ 30 แล้ว ใกล้ศึกใหญ่ ใกล้ศึกเงินแสนแล้วนะครับเนาะ ที่หลายคนรอคอย บางคนก็เล่นศึกใหญ่อย่างเดียวนะครับเนาะ บางคนศึกเล็กไม่สนนะครับเนาะ ศึกฮานอย ศึกลาวพัฒนาประมาณนี้ไม่สนใจ แต่บางคนไม่สนใจศึกใหญ่เลยนะครับเนาะ บางคนบอกซื้อยากนะครับเนาะ ซื้อยาก ตัวกันเยอะ โน่นนี่นั่น บางทีตัวที่เราชอบก็ได้ไม่เต็ม ได้นิดๆหน่อยๆ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยประมาณนี้ บางคนก็ลุยลาวพัฒนา ลุยฮานอยอย่างเดียวนะครับ บางคน แต่บ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะ ได้ คนชอบตัวเลขนะครับ ได้หมดเลย ก็ก่อนอื่นก็มาดูแนวทางดูผลงวดเมื่อวาน วันเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอย เมื่อวานรอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่างก็ 34 สามตัวบนก็ 163 นะครับเนาะ ฮานอยจะออกแนวๆนี้ทุกทีเลย ออกไล่กันมา ล่าง 34 บนก็ 36 นะครับเนาะ 36 63 34 นะครับ เราไม่มีนะครับเนาะ 34 63 36 เราก็ไม่มีนะครับ มีแต่ 60 ก็ตามต่อมาที่รอบ 6 โมงนะครับ รอบ 6 โมง รอบ 6 โมง สองตัวล่าง 68 นะครับ สามตัวบนก็ 050 68 กับ 050 68เราไม่มีนะครับมีแต่60 61 65นะครับไปไม่ถึง ไม่มีโชคนะครับเนาะ จะ050เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับ ได้ไปเด้งหนึ่งตรงๆเลย เสียดายนะครับหลักร้อย น่าจะเป็น6เป็น1เป็น4ไปอย่างนี้นะครับเนาะ เสียดายเขาหามนะครับ ถ้าหลักร้อยเป็น6เป็น1เป็น4ยังจะได้โต๊ดมั่งนะครับเนาะ ดวงไม่ดี ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ รอบทุ่มหนึ่ง2ตัวล่างก็8 4 3ตัวบนก็4 4 5อันนี้ก็เบิ้ลหน้านะครับ เบิ้ลหน้าดีกว่าเบิ้ลหลังนะครับเนาะถ้าให้เลือก8 4กับ4 5ของบ่าวสารคามก็ไม่มีนะครับเนาะ8ไม่มีสักตัวนะครับ4 5ก็ไม่มี มีแต่4 1 4 0นะครับ ก็วันนี้ลงให้อีกเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใครสะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับใครสะดวกจด คนสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าใครจดไม่ทันนะครับสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ ผมขึ้นโพยให้ ก็กดหยุดคลิปนะครับก็จดได้เลยสำหรับคนสะดวกจดนะครับ คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะบางคนก็บอก อ่านไม่ทันอ่านเร็วจดไม่ทันประมาณนี้ฟังไม่ถนัดว่าพูดอะไรประมาณนี้ ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับสำหรับคน สะดวกจดนะครับเทคนิคนะครับเนาะ ก็วันนี้เด่น5เด่น1นะครับวันนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน เด่น5เด่น1จับคู่1 2 1 3 1 4 2 3 2 4 5 1 5 2 5 3ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น1เด่น5เด่น1นะครับฮานอยวันนี้ จับคู่1 2 1 3 1 4 2 3 2 4 5 1 5 2 5 3นะครับ8คู่ ก็ให้เน้นไปเลยนะครับเราที่5 2 5 1 1 2นะครับ5 2 5 1 1 2ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับเนาะช่วงหลังๆ กระปิกกระปอยนะครับเนาะกระท่อนกระแท่น ไม่มาต่อเนื่องเลย ส่วนชุด3ตัวนะครับก็มีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม ก็มี3 5 2 3 5 1 3 1 2 3 2 4นะครับ4ชุด 4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 352 351 แล้วก็ 312 ตามลำดับนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับทั้งแนวทางฮานอยวันนี้ ทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ครบถ้วน ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ฮานอยก็อย่างที่บอกนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นรอบ 5 โมงนะครับเนาะ ถึง 1 ทุ่มนะครับ ใครชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยได้เลยนะครับเนาะ จัดได้เลย มัดรวมเลยนะครับ มัดรวมเลย ถ้าไปออกรอบอื่น ถ้าไปออกรอบ 4 โมงก็ถือว่าไม่มีโชคนะครับ ไม่มีโชค ไม่มีดวง ถ้าไปออกรอบอื่นนะครับเนาะ เน้นไปที่รอบนี้ 3 รอบนี้ หรือใครจะไปจัดก็ได้นะครับเนาะ เอาที่สะดวกนะครับ ใครคนบอกบางทีไปออกรอบ 4 โมงก็มีแอด ติดไปนวมไว้สักหน่อยก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวก ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายคลิปคนงบน้อยนะครับ อยากจะลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ จัดไปเลยทั้ง 3 คู่นะครับเนาะ 52 51 12 นะครับ 52 51 12 วันนี้ชอบที่สุดนะครับ 3 คู่นี้ จัดได้เลย ใครชอบเหมือนบ่าวสารคามนะครับเนาะ ใครบอกไม่ชอบเลยแอด ชอบตัวอื่นมากกว่าก็จัดได้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าแอดเน้นไม่แม่นก็จัดเองได้เลยครับเนาะ ชอบได้เลย อย่างเมื่อวานก็เน้นไม่ถูกนะครับเนาะ เมื่อวานเน้นผิดตัวเขาไปออก 50 ถ้าใครว่าแอดเน้นไม่แน่นไม่แม่นก็ไปดูเองได้เลยนะครับเนาะ ส่วนที่เหลือ 24 ออกบ่อย 23 ก็ออกบ่อย จัดได้เลยนะครับ 35 ประมาณนี้ จัดได้เลยนะครับเนาะ ถ้าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ ควรจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ ครบถ้วนทั้งตัวเน้นตัวไม่เน้น ก็วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ